สวัสดีครับ FC ช่อง The P Formula พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชพีนะ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ Company Profile ทำแบบไหนทำยังไง ให้ถูกใจลูกค้าและลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่านะครับสำหรับ Company Profile ที่จะทำในคลิปนี้นะครับจะเป็นของลูกค้าผมเอง ซึ่งลูกค้าของผมเจ้านี้นะครับชื่อว่าบริษัทวิศวัต1996 นะ อันนี้เป็นลูกค้าจริงนะไม่ได้ make ขึ้นมานะครับลูกค้าจริงจ่ายเงินแล้วนะ สำหรับแบบที่เราจะใช้นะครับ ผมจะใช้background ของตัว Company Profile ของลูกค้าเจ้านี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็เลือกสีไว้แล้วนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับสีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มผมจะใช้โค้ดนี้เลยนะครับผม ถามว่าทำไมถึงเลือกสีน้ำเงินเข้ม เพราะว่าถ้าเราเอามาลองใส่กับโลโก้เนี่ย อย่างเนี้ยแป๊บนึงนะมันไม่ขึ้นเอาใหม่ เนี่ย เห็นไหมผมลองเอาโลโก้ของลูกค้านะครับมาใส่ลงใน background สีน้ำเงินเข้มจะเห็นว่ามันโดดเด่นมากนะครับ สีน้ำเงินเข้มเนี่ยมันตัดกับสีส้มสีขาวนะ มันทำให้ โลโก้มันดู outstanding หรือว่าโดดเด่นขึ้นมา ชื่อบริษัทของลูกค้าผมนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับเขาลางเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ เริ่มเห็นความสวยแล้วนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็คิดดูแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปโปรไฟล์ รูปผลงานนะครับ รูปของขบวนการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเวลาลูกค้าของเราเนี่ยเขาเอาไป present ให้กับลูกค้าเขาดูเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่าโอ้โห บริษัทของ เราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็อยากจะใส่รูปเยอะๆนะครับ ผมก็ออกแบบไว้เลยว่า มันจะต้องมีรูปโปรไฟล์เยอะๆ มันจะต้องมีรูปของ ขบวนการทำงานนะครับ หรือว่ารูปแบบการทำงานของลูกค้าเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ใส่เลย มันก็จะขาดพวกไฮไลท์ข้อความว่า บริษัทนี้ทำธุรกิจอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องหาช่องในการใส่ไฮไลท์ข้อความนะครับ ผมก็จะเลือกใส่ตรง บริเวณทางซ้ายมือดีกว่านะครับ เพราะมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่พอสมควรก็เลือกใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ลูกค้าผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับรับเหมาก่อสร้างบ้านอาคารคอนโดโรงงานต่อเติม renovate ครบวงจรนะครับ มันก็จะต้องมีข้อความชี้นำสายตานะแบบนี้เลยนะ ต่อไป ทีนี้มันก็จะดู เอ๊ะ ขาดอะไรอีก ขาดอะไรอีกนะครับ หน้าปกนะครับให้คิดนะครับ ขาดช่องทางการติดต่อ แม้จะเป็นหน้าปกนะครับ ช่องทางการติดต่อก็จำเป็นต้องมีนะ ผมบอกเลยว่า Company Profile เนี่ยช่องทางการติดต่อเนี่ยมันต้องใส่อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใส่ทุกหน้าก็จะดีมากเลยนะ การที่จะทำให้ Company Profile เนี่ยมันดูโดดเด่นมันเด้งขึ้นมา สิ่งสำคัญเลยก็คือ prop ประกอบนะครับ ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ว่าจะต้องใช้ prop ที่เกี่ยวกับพวกงาน รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นรูปนี้เลยครับเขาเรียกว่าตัวกล้อง เขาเรียกว่าอะไรภาษา นี่มาแล้วนะครับเขาเรียกว่ากล้อง survey นะ เพราะว่าพวกงานก่อสร้างงาน รับเหมางานอะไรพวกนี้มันจะต้องมีการใช้อุปกรณ์พวกกล้องนะครับผมก็ งั้นเลือกตัวกล้องสำรวจดีกว่านะครับเพื่อที่ทำให้Company Profile ตัวนี้มันมีอะไรแบบเด้งหรือว่านูนกระแทกตาขึ้นมาเพราะเวลาลูกค้าเนี่ยปริ้นออกไปแล้วเอาไป present งานเนี่ย แบบมันก็จะได้สร้างความประทับใจให้กับคนที่เห็น Company Profile ตัวนี้นะ ต่อนะครับยังไม่พอผมว่ายังไม่พอมันต้องมีอะไรเพิ่มอีกนะครับผมก็เลยเลือกไม้บรรทัดนะครับเขาเรียกว่าไม้บรรทัดวัดระดับ ไม้บรรทัดวัดระดับนะครับ นะคนที่อยู่ในสายงานก่อสร้างหรือว่างานช่างก็จะรู้ดีนะครับผมทีนี้เนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่ามันยังน้อยไปนะครับมันยังน้อยไปมันต้องโดดเด่นมันต้องเด้งกว่านี้นะครับผมก็ใส่ ตัดขอบนะครับอันนี้ผมจะเรียกว่าตัดขอบนะ ตัดขอบตัวนี้จะใส่ไว้บริเวณข้างใต้ของตัวหน้าปกนะครับปึ๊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 บ ตัดขอบเนี่ยใส่เพื่ออะไรนะครับใส่เพื่อให้ มันเป็นสีที่มันตัดกับตัวขอบของปกล่างนะครับมันจะทำให้ ตัวเล่มเนี่ยเวลาปริ้นออกมาเนี่ยมันจะสวยนะครับจริงๆเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแต่ว่าอย่างของลูกค้าเจ้านี้เนี่ยผมอยากจะลองให้มันแบบสีสันมันสะดุดตานิดนึงก็เลยใส่ตัวสีเหลืองตัดขอบตรงใต้ปกล่างนะครับโอเค ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอแล้วคนบอกโอ้โหจะลิเกหรือเปล่าพี่ถ้าใส่เพิ่มไปเยอะกว่านี้มันจะลิเกไหมนะผมว่าไม่ลิเกนะครับไม่ลิเกมันมีวิธี ผมก็จะเลือกใส่ตัวเขาเรียกว่า background ลางๆนะครับเขาเรียกว่า background ฉากหลังอะนะ background ฉากหลังนะครับจริงๆ background ตัวเนี้ยถ้าสีจริงมันจะเข้มมาก background อันเนี้ยผมก็ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง background ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมได้ภาพมาเป็นภาพใหญ่แล้วผมก็ใช้Canva เนี่ยในการที่เขาเรียกว่าตัดฉากหลังเอานะให้มันเหลือแต่รูปตึกนะครับมันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะมันก็จะได้มาตึกเป็นอย่างนี้ นะครับตึกเป็นอย่างนี้เลยสวยนะ background เนี่ยถ้าเราใส่ background ลงไปที่ฉากหลังเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าเหมือนกับ Company Profile เนี่ยมันดูมีอะไรอะไรขึ้นมานะทีเนี้ยภาพ background ที่เป็นรูปตึกเนี่ยมันค่อนข้างจะ สีชัดสีเข้มเกินนะครับผมก็ตัดภาพนี้ออกมาแล้วก็ทำให้มันบางจางๆลง จางเยอะๆเลยนะครับจางเยอะๆเลยเพราะว่าถ้ามันเข้มไปชัดไปมันจะรกเป็นลิเกเอาให้มันเห็นเป็นลายน้ำเบาๆก็พอนะครับลายน้ำเบาๆก็พอนี่ประมาณนี้แล้วทีเนี้ยใครจะใส่ก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ก็คือ prop นะครับ prop ตัวนี้นะจะเป็นพวกกราฟิก บนหน้าปกนะครับนี่เนี่ยเขาเรียกอย่างเงี้ย ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันทำเขาเรียกว่าพวก dot พวกจุดเนี่ยมันเอามาทำเป็นกราฟิกบนหน้าปกได้นะนี่ วางเข้าไป สามารถวางได้เลยนะครับ ออกแบบได้ตามความสวยงามเลยนะนี่ผมก็วางไปอย่างนี้ นี่คือหน้าปกนะครับนี่คือหน้าปก Company Profile ของบริษัทวิศวัตนะครับก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาออกแบบเนื้อในกันดีกว่าเนื้อหาด้านในนะมาเริ่มออกแบบกันที่หน้าที่2กันดีกว่าหน้าที่2เนี่ยผมจะทำเป็น about us นะครับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเราว่าเราทำธุรกิจอะไรบ้างนะ about us เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้รูปภาพที่เป็นรูปตึก นะครับ เพราะว่าการที่ใช้รูปภาพเป็นรูปตึกเนี่ยมันสามารถสื่อนะครับให้ Company Profile เล่มนี้เนี่ยแบบมันดูว่า เอ้ย เราทำเกี่ยวกับพวกงานรับเหมาก่อสร้าง หรือว่าการที่เราเห็นรูปตึกสูงเยอะๆเนี่ยมันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของบริษัทด้วยนะครับ ผมก็ใช้รูปตึกเลย นะ ก๊อปแล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะครับ about us นะครับ นี่ about us ถามว่าจำเป็นไหม ทำ Company Profile ยังไงก็ต้องมี about us ครับ อันนี้ผมแนะนำนะ ไม่งั้นก็คือ เขาก็จะไม่รู้ว่าประวัติความเป็นมาของคุณ คุณทำมากี่ปี เพราะว่าลูกค้าจำนวนมากเนี่ย เวลาคุณเอาไปขายงานเนี่ย เขาจะดูก่อนเลยว่า คุณทำธุรกิจมากี่ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไป บริษัทนี้นะครับ ก่อตั้งมากี่ปี บริษัทนี้นะครับ นี่ผมเอาใหม่อ่ะ เอาใหม่ผมลบใหม่ เดี๋ยวงง อ่ะ ผมก็วางข้อความนะครับ เขาเรียกว่าความเป็นมาบริษัทนะครับว่าทำมาตั้งแต่ปีพศอะไรนะ เพราะว่า มันก็จะทำให้ลูกค้าเขาอินกับ service ของเราได้ง่ายนะครับผม ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ เราก็ตามมาด้วย รูปภาพ เขาเรียกว่าเป็น prop ตกแต่งสักนิดนึงนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้มันชี้นำสายตาคนนะ มันจำเป็นนะ การที่มีรูปภาพชี้นำสายตาคนเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเขาเปิดใจ เลือกเราได้ง่ายขึ้นนะครับผม เมื่อกี้มันมีภาพ background ฉากหลังติดมานิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบนะ มันจะใช้เวลานิดนึงคลิปนี้นะครับผมนะ อ่ะ ต่อนะครับ ผมก็มีรูปภาพชี้นำสายตานิดนึงนะครับ เพื่อเวลาคนอ่านเนี่ยเขาจะได้แบบได้อรรถรสหน่อยนะครับ ทีนี้ รูปภาพชี้นำสายตาพวกนี้นะครับ ผมก็จะใส่ข้อความข้างล่างนะครับ นี่นะครับ นะครับ คล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นสโลแกนเนาะ ว่าบริษัทนี้มีความโดดเด่นด้านไหนนะครับผมก็เขียนเลยว่าผลงานคุณภาพใช้รูปภาพนี้ เสร็จตรงเวลานะครับกำลังเป็นรูปคนกำลังยิงซิลิโคนบนหลังคานะครับ แล้วก็งบไม่บานปลายนะครับ ก็ใช้รูป ช่างกำลังตอกปั้นจั่นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูว่าธุรกิจของลูกค้าเขามีอะไรโดดเด่นก็เลือกมาใส่นะ เขาเรียกว่าข้อความไฮไลท์หรือว่าสโลแกนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ prop ตกแต่งนิดนึงนะครับผม prop ตกแต่งนิดนึงนะผมก็จะเลือกใช้เป็นรูปบ้านนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย รูปจริงๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย รูปบ้านอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้ Canva มันก็จะมีเขาเรียกว่าการตกแต่งพวกนี้ให้เลือกเยอะนะครับ คุณก็เลือกเอามาใส่ได้เลยนะ ผมก็จะต้องเลือก prop ที่มันตรงกับรูปแบบธุรกิจของลูกค้านิดนึงอะนะครับ แล้วก็เลือกเอามาใส่เลยนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้จริงๆเป็นรูปตึกเนี่ย อันนี้เป็นรูปตึกนะ เป็นรูปตึกผมก็ย่อลงมาเล็กๆนะครับ อยู่ที่หัวคุณเลยว่าคุณจะ create ยังไงให้มันสร้างสรรค์นะครับ ต่อเลยต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเสียเวลานะครับผมก็ทีนี้ผมก็จะมีการใส่บริการของเรานะครับ เข้าไปด้วย เพราะว่าลูกค้าจ้างทำจำนวนหน้าไม่เยอะอะเพราะฉะนั้น option หรือว่าเนื้อหาข้างในค่อนข้างจะต้องอัดแน่นนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปใส่พวกผลงานอีกอะหลายหน้าอยู่ <laughs> นะครับผมนะครับ บริการของเรานะผมก็วางเอาไว้เลยนะครับ ออกแบบนิดนึงนะครับ ก็ เลือกรังสรรค์ให้มัน ให้แบบ ให้คนเปิดอ่านแล้วก็สะดุดตาคำว่าบริการของเราเลยนะครับผมก็ นี่เลยก็ใช้เป็นคล้ายๆว่า อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนสัญลักษณ์ก่อสร้างอะทุกคนไอ้สีเหลืองๆเนี่ยผมก็เลือกมาเห็นว่ามันสวยดีนะก็เอามาใส่ ปิดหัวปิดท้ายอะนะครับผมแล้วเราก็ใส่เลยว่าลูกค้าทำ service อะไร นะครับ เราก็ใส่เลยนะครับว่าลูกค้าทำ service อะไรนี่นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยว่า service ของลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับ มีรับเหมาก่อสร้าง มี โครงสร้างหลังคา ระบบไฟฟ้าประปา งานฝ้า งานทาสี งานพื้น และตกแต่งภายในอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกใส่ให้ลูกค้านะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบให้แบบว่ามันสะดุดตานะ ผมก็จะเลยเลือกใส่สัญลักษณ์นะครับ ข้างหน้าหัวข้อหรือว่าข้างหน้า service ของลูกค้านะครับเนี่ยรูปตึกรูปหลังคาเนี่ยก็คือจะตรงกับหัวข้อเลยนะครับเห็นไหม ระบบไฟฟ้าและประปาผมก็เลือกรูปท่อมาใส่เลย หรือว่างานพื้นผมก็เลือกเป็นรูปพื้น งานทาสีผมก็เลือกรูปแปรงอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่า เลือกไอคอนให้มันตรงกับหัวข้อนั่นเองนะครับผมนะอ่ะ มันยังเหลืออีกเยอะนะทุกคนมันต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับผมทำพวกนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมบอกไว้ตั้งแต่ ตอนเปิดคลิปเลยว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยถ้าคุณทำ Company Profile เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยช่องทางการติดต่อควรจะมีทุกหน้านะครับ แต่จะใส่ยังไงให้มันแบบดูไม่รกเกิน หรือว่าดึงสายตาเกินก็ใส่ไว้ที่บริเวณ ด้านล่าง นี่นะครับ ใส่ที่ไว้บริเวณด้านล่างของหน้า about us นะครับ ก็จะได้แล้ว นะครับ นี่ใส่เบอร์โทรใส่อีเมลเข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะแบบว่า ลูกค้าเปิดมาหน้าไหน ถ้าเกิดว่าลูกค้า ถูกใจลูกค้าก็กดโทรหาเราเลยอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจว่ามันยังไม่พอ ผมอยากให้มันแบบดูว้าวกว่านี้นะครับ ก็จะใส่เขาเรียกว่าเส้นสายข้างหลัง background เนี่ยให้มันแบบดูมีอะไรขึ้นมา คุณเห็นรูปนี้ไหมครับ นี่เป็นรูปตึก <laughs> เป็นรูปตึก ซึ่งผมเนี่ยก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ ผมก็เลือก รูปตึกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดูดิ มันตัด background ได้ไหม นี่มันตัดรูปตึกได้เนี่ยรูปตึกแล้วผมก็จะตัดฉากหลังมันออก แล้วผมก็จะทำให้มันแบบบางๆบางๆแบบนี้เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าทำให้มันโปร่งอะ โปร่งเยอะๆเลย <laughs> ต้องโปร่งเยอะๆเลยเพราะว่าถ้ามันเข้มมากมันจะดูลิเกอะครับต้องทำให้แบบดูแค่เป็นลายน้ำเบาๆก็พอเนี่ย พอแล้วนี่ ปึ๊บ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 แล้วก็วางข้างหลัง เนี่ยวางไว้ข้างหลังเลย ส่งมันไปด้านหลังสุดเลย ย้ายลงไปล่างสุดนี่นะครับเห็นไหมก็จะเห็นเป็นลายน้ำรูปตึกเบาๆข้างหลังแหละสวยไหมสวยนะสวยสวยนะครับทำเองชมเองนะครับสวยครับสวยเพราะว่าส่งงานลูกค้าลูกค้าก็ตรวจได้ตรวจงานแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ได้พูดอะไรลูกค้าบอกว่าส่งมาเลยครับส่งมาเลย <laughs> นะครับนะโอเค ลูกค้าคนนี้มาจากไหนลูกค้าคนนี้ก็เป็น FC ผมที่ดูรับชมช่องผมใน YouTube นี่แหละนะครับเขาก็เห็นผมทำแล้วเขาก็ติดต่อมานะ ผมก็จะได้ลูกค้าจากใน YouTube เยอะเหมือนกันนะต่อนะครับต่อหน้าต่อไปเนี่ยผมตั้งใจจะทำเป็นผลงานหรือว่าเขาเรียกว่า portfolio นะครับก็ ไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มเลยนะครับ portfolio เนี่ยผมก็จะขอทำ background นะครับ ดึงสายตาด้วยรูปตึกแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะใช้รูปของลูกค้าก็ได้แต่ว่ารูปของลูกค้าเนี่ยผมดูที่ลูกค้าส่งมาให้เนี่ยเขาเหมือนยังไม่ได้มีพวกการติดตั้งปั้นจั่นหรือว่าเครนใหญ่ๆผมก็เลยไปหารูปนี้มาจากอินเทอร์เน็ต นะครับผมเอามาเป็น prop ประกอบเพื่อที่จะให้แบบการที่เราใช้รูปที่มันแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ โน้มน้าวลูกค้าให้ซื้อกับเราได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะแบบว่า present ความยิ่งใหญ่ไง นะครับ อ๋อนิดนึงเดี๋ยวผมใส่ ฉากหลังนิดนึง ใส่ฉากหลังเนี่ยอันเนี้ยใส่เขาเรียกว่าใส่ background ของตัวหน้าผลงานนิดนึงนะครับอันนี้ก็ผมก็หามาจากเน็ตนี่แหละแล้วผมก็ตัดฉากหลังออกแล้วก็ทำให้มันบางๆอย่างเงี้ยบาง บางเยอะๆเลยนะครับบางเยอะเลยนะครับแล้วก็ยัดลงไป ใส่ลงไปอัดลงไปด้านล่างเลยนะครับจัด layer ลงไป มันก็อยู่ล่างสุดแล้วนี่หว่านะครับผมโอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับของงานลูกค้าเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นผลงานนะครับผมก็จะใส่ลงไป นี่ปึ๊บ ไปเร็วๆเลยนะไปเร็วๆเลย นี่นะครับบ้าน2ชั้นนะครับผม นะตรงนี้คงไม่ต้องสอนแล้วเนาะว่ารูปภาพใส่ยังไงนะเพราะว่าคนที่ใช้ Canva มาถ้าเกิดว่าใช้มาสักระยะก็จะรู้วิธีการใส่รูปแล้วอะเนาะนะครับผมก็จะชอบเลือกรูปที่มันแบบว่าขอบมนๆหน่อยนะครับนี่นะครับแล้วผมก็ใส่รูปลงไป รูปผลงานลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผลงานลงไปใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับว่า scope งานมีอะไรบ้างนะครับ scope งาน scope งานของเรามีอะไรบ้าง นี่นะครับ scope งาน ทำอะไรบ้าง โปรเจกต์นี้งานก่อสร้างบ้าน2ชั้นมี เขาเรียกว่า scope งานอะไรบ้างเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วผมก็จะใส่เขาเรียกว่า กรอบเขาเรียกว่าอะไรอะกรอบหลังข้อความเพื่อทำให้ข้อความมันดูนูนแล้วก็เด่นขึ้นอ่ะคุณเห็นไหมมันจะเป็นดำๆอยู่ข้างหลังเนี่ยผมใส่เป็น back เข้าไปด้วยนะครับผมอ่ะ ต่อเลยต่อเลย ใส่เข้าไป ผลงานชิ้นที่2งานโครงสร้างหลังคาหมู่บ้านฟ้ารังสิตนะครับก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำเร็วจังนะครับก็ทำเตรียมเอาไว้แล้วอะนะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้ามานั่งคิดไปทำไปเนี่ยโอ้โห 3-4 ชั่วโมงเนี่ยคุณก็นั่งดูไปเถอะวิดีโอนะครับบางอย่างผมก็เขาเรียกว่าเตรียมเอาไว้แล้วนะครับเพื่อที่ความรวดเร็วในการตัดต่อนะโอเค เราก็ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมได้ละ scope งานของงานโครงสร้างหลังคามีอะไรบ้างติดตั้งโครงหลังคามุงหลังคาทาสีเก็บรายละเอียดนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ <laughs> ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งเราอะนะว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ยเขาทำอะไรบ้างเราก็อาศัยดูรูปแล้วเราก็จินตนาการเอาว่า scope งาน 1 2 3 4 ของเขามันมีอะไรบ้างว่าเดี๋ยวนี้มันมี ChatGPT อะไรเงี้ยเราก็ใช้พวกนี้ในการช่วยคิดได้นะแล้วก็ใส่ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับบอกแล้วนะครับว่าช่องทางการติดต่อสำหรับผมเนี่ยผมใส่ทุกแผ่นนะอ้าวเมื่อกี้รูปอันนี้ไปไหนฮะรูป background ข้างหลังใส่ใหม่ เมื่อกี้ผมใส่รูป background ตึกข้างหลังไม่รู้หายไปไหน มือไปลบตอนไหนก็ไม่รู้ ด้วยความที่ ผลงานเนี่ยมันเหลืออีกตั้ง3รายการอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะใช้รูปภาพอย่างเงี้ยมาใส่ในหน้าที่4เนี่ยมันก็กระไรกระไรอยู่ผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง ตัดตรงส่วนนี้ออกในหน้าที่4นะครับเพื่อให้ผลงานเราสามารถใส่ได้ครบ นะผมก็เลยขอเลือกใส่โลโก้บริษัทตรงหัวมุมแทนนะครับแล้วก็ใส่ background ฉากหลังเป็นรูปตึกบางๆเอาไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ background รูปตึกลบไปก่อนนะครับอ่ะใส่รูปโลโก้บริษัทบางๆไว้ตรงหัวมุมนะครับนิดนึงนิดนึงนะ แล้วผมก็เริ่มเลยเริ่มใส่เลย ผลงานของลูกค้ารายการที่3ก็คือบ้านพัก2ชั้นนะครับ เหลือตั้งเยอะนะเนี่ยเหลือตั้ง3อย่างเลยเนี่ยจะอัดยังไงในหน้าเดียววะเนี่ยอัดได้ครับอัดได้ผมอัดได้ครับ เนี่ย ก่อสร้างบ้านพัก2ชั้นเดินระบบท่อจวนผู้ว่านะครับ งานฝ้าเพดานนะครับก็จะมีทั้งหมด3ผลงาน <laughs> ต้องยัดให้อยู่ในหน้าเดียวนะจริงๆจริงๆจริงๆไอ้ Company Profile เนี่ยผมออกแบบเสร็จแล้วแหละแล้วก็ผมก็มาทำเขาเรียกว่าทำซ้ำอีกรอบนึงนะครับก็เลยอาจจะคล่องมือแล้วนะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว scope งาน ของโปรเจกต์อันนี้ก็ใส่ให้ครบนะครับ ใส่ scope งานให้ครบนะครับ ต่อไปเราใส่รูปผลงานของงานเดินท่อนะครับ ระบบท่อจวนผู้ว่าใส่รูปเข้าไป ใส่รูปเข้าไปนะ เห็นไหมว่าผมพยายามที่จะเลือกรูปที่มันเห็นแล้วสามารถจินตนาการถึง process งานได้นะครับ พยายามใส่รูปนะครับ พยายามเลือกรูปเนี่ยก็สำคัญนะ การเลือกรูปเนี่ยก็เลือกรูปที่มันมี story นิดนึงอะนะ เข้าใจใช่ไหมครับว่ามี story อะก็คือเห็นรูปปุ๊บ สามารถคิดต่อไปได้เลยว่า อ๋อ นี่มันคืองานอะไรงานอะไรนะ อย่าเลือกรูปอะไรที่มันคลุมเครือมากมาใส่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เวลาใช้งานจริงเนี่ย มันปวดหัว ต่อไปผลงานอันที่3นะครับ งานฝ้าเพดานและติดตั้งไฟดาวไลท์นะ ไม่ต้องงงนะครับ ผมก็ทำเรียงลงมานี่แหละเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผลงานแรกคืองานก่อสร้างบ้านพัก ผลงานที่2งานเดินระบบท่อ ผลงานที่3งานฝ้าเพดานนะ ผมก็ทำเรียงลงมา ค่อยๆทำค่อยๆเรียงลงมานะครับ แล้วก็ใส่ scope งานลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเลย เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม <laughs> เผื่อบางทีเวลาลูกค้าเราเอาไป present งานน่ะ แล้วเวลาเปิดอ่ะชอบอันไหนก็แบบว่าหุย ชอบหน้านี้มากเลยจะโทรหามันยังไงดีอ่ะ บางคนเขาขี้เกียจพลิกหาไงก็ต้องอำนวยความสะดวกนะ ในเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับ แล้วก็ใส่ background ข้างหลัง background รูปตึกเนี่ย background รูปตึกอันเนี้ยเนี่ยมันจะมี background รูปตึกอยู่ ผมก็ทำให้มันบางๆบางๆ ต่อไปนะครับ ออกแบบหน้าที่ 5 หน้าสุดท้ายนะครับ เพราะว่าลูกค้าจ้างเราทำ5หน้านะ หน้าที่5เนี่ยก็คือหน้าปิดท้ายนะครับ มันจะมา อ้อยอิงหรือว่าหน้าสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาทำเขียนบรรยายอะไรเยอะ มันก็จะมีคล้ายๆเรียกว่า ปกสุดท้ายอ่ะ มันก็จะเขียนแค่ ใจความสำคัญนะครับ หน้าสุดท้ายผมใส่โลโก้บริษัทแบบนี้เลยนะ โลโก้บริษัทของลูกค้าผมนี่แหละนะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อความไฮไลท์ลงไป ข้อความไฮไลท์สำคัญไหมนะครับสำหรับการทำ Company Profile โคตรจะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันทำให้เนี่ยพวกข้อความไฮไลท์เขาเรียกว่า highlight service นะ ทำสั้นๆพอนะครับ ข้อความ highlight service เนี่ย ผมก็จะทำแค่ 2 หรือ 3 บรรทัดเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเล่มไหนเล่มไหนก็ตามเนี่ย เวลาใครมาจ้างผม ผมก็จะไม่ได้เขียนเยอะ อันนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ผมก็จะมีการใส่สรรพคุณของบริษัทไว้นิดนึงว่า ทำไมต้องเลือกเรานะครับ แล้วก็บริการของเรามีอะไรบ้างนะครับ ใส่ไว้เล็กๆ บางๆก็พอ นี่ผมเตรียมไว้ละนี่ อันนี้คือหน้าปกสุดท้ายนะครับทำไมต้องเลือกเรา เพราะว่า บางทีลูกค้าเขาอ่านแล้วเขายังไม่ตัดสินใจเราก็จะต้องเขียนว่า เรามีความโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ช่องทางการติดต่อของลูกค้าผมลงไป นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปใส่ลงไปนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดทุกคนยังไม่หมดยังไม่หมด เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ารูปภาพเนี่ยมันสำคัญมาก การที่มีรูปภาพเกี่ยวกับผลงานหรือว่าธุรกิจของลูกค้าผมใส่ลงไปในปกหลังเนี่ยมันจะทำให้ดูน่าสนใจแล้วก็ตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นด้วยว่าลูกค้าผมเนี่ยจะทำงานออกมาเป็นรูปแบบไหนนะ เวลาไปขายงานอย่างเงี้ย เวลาไป present ลูกค้าเจ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็จะได้แบบว่าโอ้ซื้อขายกันได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้เขาขายกันอย่างนี้แล้วทุกคนนะ คุณจะมาแบบว่าเดินไป present งานปากเปล่า แค่นามบัตรมันไม่พอนะ ยุคนี้มันต้องมี Company Profile นะ ผมบอกเลย คุณจะไปพูดเฉยๆ คุณจะไปขายงานแล้วคุณจะไปพูดเฉยๆ แล้วก็เดินกลับอย่างนี้หรอ แล้วคุณจะไม่มี Company Profile อย่างนี้หรอ มันจะได้หรอ นะ บางงานไปแบบ10 ล้าน100 ล้านพันล้านอย่างเงี้ย คุณจะไปพูดเฉยๆ แล้วก็ให้นามบัตรอย่างนี้หรอ แล้วก็โอเคครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์ผมนะ คุณจะไปแค่นี้จริงๆหรอ นะครับ ไม่ได้นะครับ มันต้องมี Company Profile นะครับ ได้เสร็จก็คุณจะส่งให้เป็นเขาเรียกว่าส่งให้ลูกค้าทางไลน์หรือว่าส่งเป็น PDF หรือว่าจะปริ้นส่งเขาเรียกว่าทำเป็นรูปเล่มไปจ้างโรงพิมพ์พิมพ์ส่งให้ลูกค้าคุณก็ได้นะผมก็ใส่เข้าไปผลงานตึ๊ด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 จริงๆอะตอนแรกผมใช้รูปอื่นของเขานะ แล้วลูกค้าผมบอกว่าคุณพีเน้นงานฝ้า เพราะว่าผมเก่งงานฝ้าอย่างเงี้ยอ่ะลูกค้าบอกว่าชอบงานฝ้าอ่ะผมก็จัดให้นะครับ เห็นไหมดูภูมิฐานขึ้นมากเลย และนี่ก็เป็นผลงานจริงของลูกค้าผมหมดเลยนะ สวยมากสวยมาก ผมว่าผมอยากจะใส่รูปตึกเป็น background เป็นลายน้ำบางๆ เนี่ยผมก็ได้รูปตึกมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ แล้วผมก็ทำให้มันบางๆ จางๆ เลือนๆลง เลือนลงอีก <laughs> มันต้องเลือนเลือนเลือนเยอะๆเลยนะ เพราะว่าถ้ามันเข้มมากมันจะดูลิเก บางบางบางเยอะๆเลย เห็นแค่แบบเป็นบางๆพอ ไม่ต้องให้มันลิเกมาก แล้วก็อัดลงไปด้านล่างสุดนะครับ น่าจะได้แล้วนะเนี่ย โอเค เป็นอันจบนะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่า Company Profile ของลูกค้าผมนะ อันนี้ก็บอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ สามารถที่จะเอาไป present เอาไปขายงาน เอาไปใช้ในการแบบยื่นประมูลงาน present กับเจ้าของโครงการ หรือว่าใช้แทนนามบัตรยังได้เลยนะครับผมก็จริงๆ ถ้าคุณทำพวกนี้มันมีประโยชน์นะครับ เอาไปสมมุติว่าคุณทำเป็นรูปแบบของการปริ้นเป็นสื่ออย่างเงี้ยก็เป็นสื่อสิ่งพิมพ์เอาไปใช้ในองค์กรคุณได้ หรือคุณจะทำเป็นคุณไปจ้างเขาทำเสร็จแล้วคุณก็ทำเป็นแบบออนไลน์อ่ะเขาเรียกว่าทำเป็น PDF แบบออนไลน์เดี๋ยวนี้มันจะมีเว็บไซต์ที่อัปโหลดพวก Company Profile เป็นแบบออนไลน์ก็ทำเสร็จก็อัปโหลดลงไปเลย แล้วก็ส่งเป็นลิงก์นี้ให้ลูกค้าเอาไปเปิดอ่านนะนี่ส่งจริงเนี่ยส่งจริง เนี่ยเห็นไหมส่งจริง เนี่ยส่งจริง งานขายจริงส่งจริงทำจริงส่งจริงนะครับผมนะ ซึ่งผมก็จะทำงานประเภทนี้อยู่เยอะแล้วนะครับ ก็งานพวก Company Profile ออกแบบพวกเล่ม พวกแคตตาล็อก พวก สื่อในการ present ในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบอะไรที่ผมทำบ่อยมากนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะให้ผมนะครับทำ Company Profile ให้หรือว่าทำเว็บไซต์ทำระบบโฆษณาการตลาดออนไลน์หรือว่าเป็นที่ปรึกษาด้าน media นะครับประจำองค์กรนะ media หรือว่าสื่อประจำองค์กรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย